ครับสวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถนะผม Toyota Hilux Revo นะครับมาทำการติดตั้งเครื่องเล่น Android นะฮะ นี่นะฮะ ตัวนี้จะเป็นจอ 10 นิ้วนะครับ สามารถดู YouTube ดู map ได้นะครับ นี่เป็นหน้าจอธรรมดาครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการติดตั้งนะครับ เครื่องเล่น Android นะครับของ Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away.
เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการติดตั้งเครื่องเล่น Android ของนะครับ Toyota Hilux Revo คันนี้นะฮะ ของใหม่ก็จะเป็นจอ 10 นิ้วนะฮะ สามารถดู YouTube ดู map ได้ตามตัวนี้นะฮะ โอเคนี่จะเป็นหน้าจอหลักนะฮะก็สามารถรองรับกล้องในเรื่องของกล้องถอยแล้วก็กล้องที่เหตุการณ์หน้าหลังได้นะฮะ
อ่า
โอเค นะครับก็จะสามารถดู YouTube ดู map ได้นะครับ เล่นสองหน้าจอได้ โอเคนะครับ
อันนี้เราต้องใส่
ก็ประมาณ
hotspot ให้มันใช่ไหม
ใช่ครับโอเคแล้วก็ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากทำการติดตั้งเครื่องเล่น Android ครับก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้นะฮะ0991944289 ครับ